Thai words and phrases about inheritance. พินัยกรรม เขาเขียนพินัยกรรมไว้ให้ลูกๆ มรดก เขาได้รับมรดกจากพ่อ ทายาท เขาเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลนี้ ผู้จัดการมรดก ผู้จัดการมรดกเป็นทนายความ ทรัพย์สมบัติ คุณพ่อมีทรัพย์สมบัติเยอะมาก ทนาย ฉันจ้างทนายเพื่อจัดทำพินัยกรรมแล้ว